ในหลวงบัดนี้ ก็ไม่สู้ถนัดที่จะคิดสร้างวัดใหญ่วัดโต เพราะเห็นว่าของชำรุดก็ไม่มีใครจะซ่อม รกเปื้อนก็ไม่มีใครกวาด ด้วยเหตุนี้จึงโปรดแต่ที่จะสร้างวัดเล็กๆที่จุพระสงฆ์สามสิบรูปลงมา ความในพระราชปรารภนี้ พระอารามหลวงที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชศรัทธาให้สร้างขึ้นจึงมีขนาดเล็ก โดยทรงคำนึงถึงเขตที่พระสงฆ์จะได้ทำสังฆกรรมตามพระวินัยบัญญัติเป็นสำคัญ เช่น วัดมกุฏกษัตริยาราม โปรดให้ปักเขตวิสุงคามสีมาเพียงมุมกำแพงรอบทั้งสี่ด้าน และยังทรงพระบรมราชวินิจฉัย ถึงการรักษาธรรมเนียมที่มีมาแต่ครั้งราชธานีเก่าว่า ในแผ่นดินไทยแต่โบราณ เมืองไหนเป็นเมืองหลวงในเวลาใดเวลาหนึ่ง เมืองนั้น มักมีวัดสำคัญสามวัดคือ วัดมหาธาตุหนึ่ง วัดราชบูรณะหนึ่ง วัดราชประดิษฐ์หนึ่ง ชื่อสามชื่อนี้กรุงเก่าก็มี พิษณุโลกก็มี สุโขทัยก็มี สวรรคโลกก็มี แต่ในกรุงบางกอกนี้ยังไม่มี จึงโปรดให้สถาปนาวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามขึ้นในกรุงเทพมหานครและเป็นวัดประจำรัชกาล และด้วยเหตุที่ทรงผนวดนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นโอกาสให้ได้ทอดพระเนตรวัดร้าง เจดีย์เก่าในหัวเมืองต่างๆเมื่อเสด็จขึ้นครองราชย์จึงทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ ปฏิสังขรณ์ให้สมบูรณ์เป็นที่เจริญศรัทธา เช่น พระเจดีย์บนยอดเขาพนมขวดเมืองเพชรบุรี พระเจดีย์ทองเหลืองที่ถ้ำปะทุนเมืองสระบุรี พระเจดีย์โบราณทั้งสองแห่งนี้ เมื่อโปรดให้ปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่แล้ว ทรงห่วงใยว่า จะมีผู้ไปลักลอบขุดค้นทำลายอีก จึงโปรดให้ทำแผ่นจารึกแจ้งไว้ด้วยว่า ผู้ใดผู้ใด อย่าได้สงสัยเลยว่าเป็นปริศนาฝังทรัพย์สิ่งของทองเงินลงไว้นั้นหามิได้ ใครสงสัยคิดขุดก็จะบาปเสียเปล่า ส่วนการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามเก่า เพื่อถวายพระราชกุศล แด่สมเด็จพระบรมราชบูรพการี โปรดให้บูรณะพระอารามหลวงสองแห่งที่เมืองนนทบุรี ซึ่งพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระศรีสุริเยนทรามาตย์พระบรมราชชนนีทรงอุปถัมภ์คือ วัดชัยพฤกษ์มาลา และวัดเขมาภิรตาราม สำหรับพระราชทรัพย์หนึ่งหมื่นช่าง ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีรับสั่งไว้ให้ทำการพระอารามที่ยังค้างอยู่ ได้ทรงดำเนินการต่อทุกพระอาราม การสร้างและปฏิสังขรณ์พระอาราม นับเป็นพระราชกุศลที่ถาวรยั่งยืนสืบมาตามที่ทรงพระราชศรัทธาทุกประการ